โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนอ่าแฮก Hz PB นะครับผมอ่าอย่างแรกก็ต้องมีสองตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ข้างล่างนะ ขั้นแรกก็เข้ามาตัวนี้ก่อนนะครับ CRU นะครับผม แล้วก็กดนี่ครับ CRU ตัวแรกเลย แล้วก็ นี่นะครับผมกด add นะครับผมแล้วก็พิมพ์ไปหนึ่งศูนย์สองสี่นะครับผมเฮ้ย สองสี่ข้างล่างก็เจ็ดหกแปดนะครับผม อ่าแล้วก็มาเปลี่ยนตรง refresh rate นะครับผมเป็น ห้าร้อยนะครับผม อ่ากดเข้าไป แล้วก็ข้างล่างนะครับผมตัวอันที่สองก็กด add เหมือนกัน แล้วกดมาเลือกมาที่ หนึ่งศูนย์สองสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปดนะครับผม อ่าแล้วก็พิมพ์ไปหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมแล้วกดโอเคแล้วกด โอเคได้เลยนะครับผมอ่าพอกดเสร็จปุ๊บแล้วกดนี่นะครับผม restart หกสิบ หกสิบสี่บิตนะครับผม พอ restart เสร็จปุ๊บมันจะมีอยู่สาม สามข้อนะครับผมให้กดอันล่างเลยครับ exit นะครับผม อ่ากดเข้าไปปุ๊บ พอกดเสร็จอ่าแล้วก็มาที่ตัวเกมนะครับผม เป็นไฟล์ location นะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรง อ่า พี บี config นะครับผมกดเข้าไป แล้วก็มาเลือกตรงอ่าเนี่ยครับที่เราตั้งไว้นะครับผม กดปุ๊บแล้วก็ตรง Windows Mode ด้วยนะครับผมอ่ากดปุ๊บ save พอ save เสร็จเข้าเกมเลยครับ อ่าเข้ามาแล้วใช่ไหมผมก็กด ขอ save ก่อนนะ แล้วก็นี่นะผม อ่ามาที่ตั้งค่านะผมแล้วก็วิดีโอนี่ครับผมเราก็จะได้ เออตามตามที่เราตั้งไว้นะผมอ่ากดรับไปอ่าถ้าอยากให้เต็มจอก็นี่นะครับผมกดมาที่ตัวนี้นะ นี่ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นตรงนี้นะผมให้กดที่ตรง พี บี นะผมแล้วก็กดนี่ กด add นะครับผม พอกดเสร็จปุ๊บก็ ย่อไปนะผมนี่เราจะได้เต็มจอแบบนี้นะผมอ่า นี่ก็อ่ามันก็มีเพียงแค่นี้นะผมก็ขอบคุณครับ